เฮ้ยหลบนิดนึง ฟันครับ เอ้ยโดนหน้าทิ่มมาสิเฮ้ยมันเหมือนเป็นคนแค้นผมเว้ยยิงนี่อ่ะเออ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 เอาละไปดูกันเลย Zaku สามหุ่นที่เราเพิ่งได้มาเมื่อวานนะครับผมเราก็ทาสีแดงเป็นที่เรียบร้อยนะ <laughs> แหม่ทาสีท่านชาครับผมเออ <laughs> อ่าเดี๋ยวดูกันซิว่า Zaku สามของเราเนี่ยจะยังใช้ประโยชน์ได้หรือเปล่านะครับผมโอเคไปกันเลย เอาแล้วครับผมมาอยู่ในห้องกันเป็นที่เรียบร้อยนะฮะ เอออะแย่แล้วผมเปิดเพลงผิดธีมนะ <laughs> เฮ้ยแล้วไอ้เจ้าซาซาบิทำไม หัวกับ cockpit มันหายไปไหนวะ โอ้ อ่ะเราก็ประจำตำแหน่งก่อนฮะ ยิงครับผมเอ้ยยิงติดคือ แอบก่อนฮะ มีไอ้นี่ด้วยนะ มีไนติงเกลด้วยครับผม ยิงครับ เออ ยิงครับผม ยิงอ่ะครับไปฮะ ยิงครับ ฟันครับ เออลวง ยิงอ่ะฮะ เอาหลบนิดนึง ยิงอ่ะครับ ยิงครับผม ยิงฮะยิงเข้าไป ยิงให้ไปยิงเข้าไปเปิดระบบ เอ ที ที ทำไมเปิดทำไมเปิดทำไม หุ่นเราแข็งอยู่แล้ว ยูคอนเองแข็งเท่า เราหรือเปล่า อย่าทำเพื่อนเรา อ๊บหลบนิดนึง ยิงครับนี่ยิงเข้าไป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  อีเคาน์เตอร์เอ้ยอย่า ยิงอ่านเข้าไปครับ ยิงครับปืนมีให้ยิงเราก็ยิงยิงเราก็ยิงโอ้ยหุ่นมันใหญ่หุ่นมันใหญ่ไปไหน โอ้โหอ่าได้อยู่ครับผม Zaku สามเรานะฮะ ยิงครับผม ยิงฮะ ยิงครับยิงเข้าไปอัดยิงอัดอัด นี่ครับยิงยิงไม่พักโอ้ย ฟันครับ เฮ้ยหลบนิดนึง ฟันครับเอ้ยโดนหน้าทิ่มมาสิหุ่นเราแข็งหุ่นอ้อยหุ่นเราแข็งอยู่เพื่อนฟันโดนฉันไปด้วยไงเรา ลุกขึ้นมา Zaku เออนั่นแหละฮะ ฟันครับเออนี่ไงล่วงไปทีอ้าเพื่อนแม่งฟันโดนใช่อีกแล้วเออ เออโอเคได้อยู่ โอ้โห เป็นไงล่ะพลังแห่ง Zaku สามโอ้ตัวแทงชั้นดี <laughs> อย่าเรียกว่าตัวแทงเรียกว่ากระสอบทรายดีกว่านะครับผมแหม ปิ้ว ไม่สตัน เอายิงครับยิงได้ก็ยิงฮะจังหวะนี้ยิงครับผมยิงอีกฮะ ยิงเข้าไปยิงเข้าไปเออล่วงครับผมชาร์จปืนครับแหม Zaku สามนี่มันโหดจริงๆ ยิงครับผมเอ้ยผมยิงว่าว เออนี่ครับ ยังไงเพื่อนไหวบ่อยูนิคอร์นหุ่นเองไม่แข็งเหมือนเรานะ ยิงครับ ยิงครับยิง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  ยิงครับผม ยิงครับ อัดเข้าไป อัดเข้าไป เฮ้ยปืนหมดแหละปืนหมดอ่ะ อ้า <laughs> แม่เราต่อเขาไปเยอะ <laughs> เรียบร้อยแล้วครับผมเราก็ตายทันทีนะ <laughs> โอ้เราต่อเขาไว้เจ็บมากอ่ะรู้แค่เนี้ย เอ้ยเพื่อนเราฟันเออโดนเต็มฝั่งนู้นโอ้ยโดนฟันโอ้ยโดนฟันยับเลยฝั่งนู้น อ่าเดี๋ยวรอเกิดครับผม ตอนนี้ทีมเราค่อนข้างจะได้เปรียบพอสมควรเลยฮะแล้วก็เกิดอาการ เอ่อเกมเหมือนบั๊กๆหน่อยนะครับผมก็คือหน้าจอเนี่ยจะมีแสงกระพริบกระพริบตลอดนะฮะก็ไม่ต้องแปลกใจนะครับผมมันเป็นปกตินะฮะตอนช่วงนี้ใครที่ใช้การ์ดจอค่าแดงเนี่ยจะเป็นปัญหาอยู่นะฮะ ยิงครับ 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 ยิงเข้าไป ยิงเข้าไปปืนมีให้ยิงก็ยิงยิงเข้าไป ยิงเข้าไป นี่ไงยิงครับยิงอัดยิงอัดเข้าไปอัด เออแลกกันบอ ฟันครับเอา โอ้ย เอ้ยหลบ เอาฟันอะไรเพื่อนเรียบร้อยครับผม หุ่นเราค่อนข้างจะแข็งอยู่นะฮะ Zaku สามเหมาะกับการเป็นตัวแทงมากเลยครับผมผมเนี่ยอยากชอบโอ้โห <laughs> มันมีเบียงน้ำสองกระบอกเล็งอยู่ <laughs> ยิงครับผมโอ้ไม่โดน เหลือนัดสุดท้ายฮะ ยิงครับผม ยิงครับโอ้ย ยิงไม่โดนมุมมุมนี้มันยิงได้อยู่ฮะแต่นี้ว่าศัตรูก็เล็งอยู่เหมือนกันนะ เดี๋ยวนะฮะรอก่อนรอก่อน ยิงครับยิงอัดเข้าไปฮะ ยิงครับ ชาร์จ ชาร์จปืนครับ ยิงครับ โอ้ยโดนแล้ว ยิงครับ ยิงเข้าไป ยิงครับ ยิงเข้าไป ยิงอัดไปอีกสตันเหรอเพื่อน เฮ้ยมันเหมือนมีคนแค้นผมเว้ยยิงนี่อ่ะเออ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 เฮ้ยมีคนแค้นผมจริงๆด้วย เฮ้ยมานี่เลย Zaku สามเองหลายทีแล้ว งั้นเราก็ฟันแม่งเลยฟันแม่งเลยนี่ ยิงครับไนติงเกลโอ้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 โดนโดนแล้วโดนแล้วผมโดนแล้ว ไม่ได้ฮะแต่เรายัง แข็งอยู่ ฟันครับโอ้ย อ่ะ ยังไงเพื่อนเก็บมัน ตอนนี้ผมทำหน้าที่ได้ดีแล้วโอเคเรียบร้อยครับผมแตกไปแล้วนะฮะ โอเค เกือบตายครับผม ขออนุญาต ซ่อมหุ่นก่อนฮะ เวลาว่างๆเราก็ซ่อมหุ่นครับผมไม่ต้องรีบนะฮะซ่อมหุ่นไปเลยแหมเป็นไงครับ Zaku สามผมว่าเป็นหุ่นที่เก่งมากเลยนะเออทำไปเล่นไปหุ่นมันเก่งมากเลยอ่ะ โอ้ถึกก็ถึก ปืนก็แรงอ้าวเพื่อนเราแตกซะงั้น <laughs> ซ่อมหุ่นก่อนแล้วกันเอาไม่ใช่ไม่ใช่เพื่อนเราแตกเพื่อนเราโดนเอ็ดเก็บไป เพื่อนหุ่นครับ มาเลือดแปดพันน่าจะได้อยู่ เอ้ยว่าไงซาซาบิ ซาซาบิ ฝันครับนี่ไง อ่ะปืนกลปืนกลยิงฮะยิงเข้าไปโอเคเอ็ดเก็บไปฮะเอ็ดฝั่งเรา ไลติเกลเพื่อนยิงครับยิงเข้าไปยิงยิง ยิงเข้าไป ปืนมีให้ยิงเราก็ยิงยิงเข้าไปอีกยิงเข้าไป ยิงเข้าไป เอ้ยหุ่นแดงอะเพื่อนหุ่นแดงอะเพื่อน อันนี้ปืนกลยิงครับผม ยิงครับยิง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  <laughs> ยิงไม่พักบอกไอ้เด็กในเกมบอกเอ้ยหยุดได้แล้วไอ้สักกู <laughs> เราโดนคืนแล้วนะครับผม <laughs> โอ้ไนติงเกลมาเลือดเต็มหลอดโดนผมยิงเกือบตาย <laughs> คิดดูเอาแล้วกัน <laughs> โอ้ เฮ้ยเพื่อนหุ่นเราก็แข็งนะเว้ยเลือดเราแปดพันเองนะแต่เองโดนชัดยิงเกือบตายเลยอ่ะ อ่ะแล้วฮะเอฝั่งตรงข้ามน่าจะแตกนะไม่ช้าแล้วครับผมดูจากสภาพแล้ว โอ้หน้าจอก็บักบักเหลือเกินผมละอย่างเซ็งผมต้องรอเขาแพทแพทแก้นะ อะไรครับหมายเลขสองยังสู้อยู่นะครับผม โอเคเกิดไปช่วยครับผม นี่แหละเราเกิดข้างหลังไปเลย ฟันครับ บะล่วงไปก่อนหนึ่งศพ ช่วยเพื่อนก่อน ช่วยเพื่อนก่อน บะ บะไปเลย อุ้ย เฮ้ย โอ้ย โอ้ยโดนแล้วโดน เดี๋ยวผมโดนใครอ๋อผมโดนไนติเกล เฮ้ยไนติเกลมาแค้นผมเฮ้ย เอาอย่างนี้ก็เรียบร้อยสิยิงครับยิงเข้าไปยิงอัด ยิงยิง ปิ้วยิง ยิง ยิงอัดเข้าไป ยิงอัดครับเรียบร้อย โอ้ยไม่ทันเอ็ดเฮ้ย เกือบไปแล้วโอ้ไม่ทันอ่ะ <laughs> เกือบจะฆ่าเอ็ดได้แล้วอ่ะ อ่าดีเป็นไงล่ะทาสีแดงแรงสามเท่านะครับผม Zaku สามนะฮะ โอ้โหผมนี่ยิงไม่พักเลย <laughs> แหมสนุกจริงๆโอ้ทีมดีด้วยแหละเออโอ้โหฝั่งนู้นเขาว่าหุ่นฟ้าเยอะจังวะไอคลิปไม่ได้ผมนึกว่าหุ่นเหลืองนั่นนะไม่ใช่เหรอโอ้โหเอาแล้วครับผมเป็นไงบ้างฮะสนุกหรือเปล่าถ้าชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยนะครับผมเป็นไงบ้างฮะกับ Zaku สามของเรานะครับผมผมว่ามันเป็นหุ่นที่เก่งมากเลยนะเล่นง่ายครับผมแล้วก็ ค่อนข้างจะถึกด้วยเออใครที่ชอบหุ่นถึกๆเนี่ยผมแนะนำเลยฮะ Zaku สามแต่งให้มันถึกๆหน่อยครับ สามารถเอาไปใช้เล่นเป็นตัวแทงได้นะผมว่าแต่อย่าไปแทงเยอะครับผมเกมนี้ไม่มีคำว่าแทงตายตัวนะฮะต่อให้ก่อเต็มหลอดกันอาวุธการอาวุธประชิดเต็มหลอดนี่ก็ยังโดนฟันระเบิดได้นะฮะเพราะฉะนั้นก็อย่าไปแทงเยอะมันแทงได้ในระดับหนึ่งครับผมแต่อย่าไปห้าวเยอะเดี๋ยวซวยครับผม <laughs> เดี๋ยวเพื่อนจะลำบากเอานะฮะเออแต่ผมคิดว่ามันเป็นหุ่นที่เหมาะสำหรับมือใหม่นะได้ง่ายครับผมเออใครที่อยากหาหุ่นคอเจ็ดร้อยก็จัดไปเลยฮะ Zaku สามแต่ วงเล็บว่าเป็นเลเวลสี่นะฮะเออเพราะว่าดั้งเดิมเนี่ยรู้สึกจะเป็นหุ่นคอห้าร้อยใช่ไหม น่าจะใช่นะผมว่า เออน่าจะคอห้าร้อยนะฮะแต่ผมคิดว่าสเปคมันก็ค่อนข้างจะโอเคอยู่ เรื่องของอาวุธแล้วก็เรื่องของการสู้ประชิดนี่ก็ใช้ได้ผมมีอาวุธให้ใช้สู้ประชิดถึงสองชิ้นเลยนะฮะถือว่าโอเคอยู่อารมณ์คล้ายๆกับเออเหมือนพวกเซต้าฮะเซต้าก็เป็นหุ่นที่สามารถสู้ระยะกลางได้สู้ระยะประชิดได้เอออารมณ์ประมาณนั้นมากกว่าครับแต่ของเซต้าเนี่ยจะได้เรื่องของความคล่องตัว ส่วนเจ้า Zaku สามเนี่ยมันได้เรื่องของเกราะนะครับผมมันจะต่างกันนะฮะความคล่องตัวมันก็พอมีนะแต่มันไม่ได้เยอะเท่าเซต้าเซต้านั่นอันนั้นคือแบบ คล่องตัวจัดๆครับผมโอเควันนี้ก็เอาไว้เท่านี้กันฮะถ้าชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ Zaku สามด้วยนะครับผมวันนี้ผมHighQuietขอไปก่อนนะครับผมไว้พบกันคลิปหน้านะฮะไปครับสวัสดีครับ